สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ ช่วงนี้ก็มาพักสมองกันนิดนึงเนาะ ก็จบสำหรับคลิปรายปักปักหลังของเดือนกรกฎาคมไปแล้ว อัปเดตให้ครบทั้ง เจ็ด วันไปแล้ว ใครยังไม่ได้ไปดูไปตามชมได้นะคะ มีคลิปให้ดูย้อนหลังเนาะ วันนี้เราจะมาเป็นเรื่องของการจุดเทียน การบูชาเทียนนั่นเองค่ะ จริงๆเนี่ยการบูชาเทียนหรือการบูชาไฟ ชื่อก็บอกว่าเทียน ชื่อก็บอกว่าไฟ เทียนหรือไฟย่อมให้แสงสว่าง แสงสว่างจะช่วยในกรณีไหนบ้าง แสงสว่างเนี่ยมันก็มีสองกรณีเนาะ หนึ่งคือแสงสว่างทางปัญญา แสงสว่างทางปัญญานั้นเกิดจากการสวดมนต์ ไหว้พระ นั่งสมาธิ เหมือนที่เขาบอกว่า สติมาปัญญาเกิด แต่หลายๆคนเนี่ยเวลาที่เจอปัญหา เวลาที่เจอเรื่องทุกข์ใจ สติไม่มา ปัญญาก็ไม่มี มันเกิดอาการที่เรียกว่าสติเตลิดเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าแสงสว่างอย่างแรกที่จำเป็นที่สุดคือแสงสว่างทางปัญญา คือการรู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าในขณะนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้น พยายามแก้ไขปัญหาด้วยสติ เผชิญหน้าทุกอย่างด้วยสติ สองคลิปที่แล้วส้มมาพูดไปเรื่องอะไรจำได้ใช่ไหมคะ ว่าด้วยเรื่องของการจุดธูปนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆก็ตาม จะเป็นเรื่องการงาน จะเป็นเรื่องความรัก มันมืดแปดด้านไปหมด มันมองไม่เห็นหนทาง มันคิดไม่ออกแล้ว มันไม่มีแสงสว่างทางปัญญาแล้ว ส้มมะ บอกให้จุดธูปสิบหกดอก หรือ สามสิบหกดอก หรือ หนึ่งร้อยแปด ดอก แล้วแต่เคสของคุณ เคสของคุณ กรณีของคุณ เรื่องราวของคุณมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน ใครที่ยังไม่ได้ฟัง ลองไปหาย้อนดูได้ ส้มมะทำไว้ให้สองคลิป กรณีว่ามืดแปดด้านจะทำยังไง ชีวิตไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้ว ให้เบื้องบนช่วยตัดสินหรือบางคนที่มีปัญหาหนักใจเรื่องความรัก มีความรักก็มีทุกข์ แต่จะเลิกก็ไม่ได้ จะไปก็ไม่พ้น ธูปช่วยได้เช่นกัน การจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง ธูปสามสิบหกดอก หรือธูปหนึ่งร้อยแปดดอก ไปหาดูนะคะ โพสต์ไว้ให้แล้วนะ ลองฟังดู ไม่ต้องเสียเงิน ทำได้ง่ายๆ เสียเงินค่าธูปกำเนี้ย สามสิบห้าบาทนะคะ โอเค แต่วันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ แสงสว่างที่ เกิดจากการจุดเทียนหรือบุญที่เกิดจากแสงสว่าง บุญที่เกิดจากแสงสว่างมีอะไรบ้าง หนึ่ง เติมน้ำมันตะเกียงแน่นอน เพราะว่าตะเกียงให้แสงสว่าง เติมน้ำมันตะเกียงได้เช่นกัน อีกกรณีหนึ่งบำรุงค่าไฟ วัดจำเป็นต้องใช้ไฟ การช่วยวัดบำรุงค่าไฟ ไฟคือพลังงาน กำเนิดแสงไฟฟ้า กำเนิดความร้อน กำเนิดแสงสว่าง ไฟมีประโยชน์หลายอย่าง เติมน้ำมันตะเกียงหนึ่ง บำรุงค่าไฟสอง สาม ถวายเทียน หรือถวายหลอดไฟ อันนี้เห็นผลแน่นอนเพราะ พระท่านเอาเทียนไปจุด ก็ได้แสงสว่าง เอาหลอดไฟไปติดหลอดไฟก็ให้แสงสว่าง อ่า กับอีกกรณีหนึ่งคือทำบุญกับคนตาบอด ถูกไหม คนตาบอดเขามองไม่เห็น ชีวิตเขาอยู่ในความมืดมน การทำบุญกับโรงเรียนสอนคนตาบอด หรือเราเจอคนตาบอดที่ไหน ให้ทานกับเขา ทำทานกับเขา ง่ายๆ อันนี้คือการให้แสงสว่าง อีกประการหนึ่งประการสุดท้าย คือเรื่องของการจุดเทียน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ความเชื่อของชาวล้านนาจะเชื่อเรื่องของการบูชาเทียน จะเชื่อเรื่องของการจุดเทียนมาก เขาเรียกว่าเทียนเนี่ยครอบจักรวาลเลยทีเดียว เทียนทำให้คนรักคนหลง เทียนทำให้สมหวังในความรัก เทียนทำมาหากินทำมาค้าขาย เทียนให้ได้งาน เทียนให้เจ้านายเอ็นดู หรือแม้แต่เทียนสืบชะตา เทียนสะเดาะเคราะห์ คนทางเหนือจะเชื่อเรื่องเทียนมากๆ แล้วในกรณีไหนล่ะที่ ควรจะจุดเทียน จริงๆทุกๆครั้งที่รู้สึกอึดอัด ทุกๆครั้งที่เวลาเรารู้สึกไม่สบายใจ หรือต้องการคำตอบต้องการแสงสว่าง จุดเทียนได้ทั้งหมด ใครที่สมควรจะต้องจุดเทียน กรณีแรกส้มมะขอพูดถึงสองราศีที่จำเป็นจะต้องจุดเทียน หรือทำบุญด้วยแสงสว่าง ราศีแรก ลัคนาแรก คือราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ เพราะ เพราะตอนนี้ชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ มีพระราหูสถิตอยู่ แต่ราหูที่สถิตอยู่ในราศีพฤษภส่งผลดี ทำให้คุณมีเงินทองร่ำรวย ไม่ใช่ดวงราหูค้นทรัพย์ แต่คุณก็จำเป็นจะต้องจุดเทียนให้แสงสว่าง เสริมดวงชะตาขึ้น เพราะ เพราะราหูหมายถึงเงา ราหูเนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่องของธุรกิจสีเทา วงการมายา การต่างประเทศหรือโลกออนไลน์ ใครที่เป็นชาวราศีพฤษภแล้วทำเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ สามารถจุดเทียนบูชาพระราหูได้นะคะ อีกหนึ่งราศีถึงแม้ว่าราหูจะไม่ได้ทับดวงชะตา แต่ก็เล็งกัน เนื่องจากเป็นราศีคู่ตรงข้ามของคนราศีพฤษภ นั่นก็คือคนราศีพิจิก คนราศีพิจิกราหูเล็งคุณอยู่นะคะ ช่วงนี้ทำอะไรก็อาจจะมืดมนหนทาง บางครั้งก็เจอโรคร้าย บางคนก็เจ็บป่วย หรือบางคนก็จะมีเรื่องของการอ่าลุ่มหลงมัวเมา หรือว่า เขาใช้คำว่าอะไรอะ มีอะไรมาบังตาแล้วทำให้กิเลสตัณหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น จุดเทียนบูชาดวงชะตาก็คือสองราศีที่ควรจะจุดนะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภและราศีพิจิกลัคนาพิจิก แล้วในกรณีต่อมา คนที่เปิดไพ่ยิปซี ดูดวงไม่ว่าจะเป็นดวงรายปักษ์ดวงรายอ่าดวงรายเดือนหรือว่าดวงความรัก หรือไปดูดวงกับหมอไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณได้ อ่ะจำไว้เลยนะคะว่า ถ้าใครไปดูดวงด้วยไพ่ยิปซี แล้วคุณได้ไพ่เหล่านี้ปรากฏขึ้น หรือหยิบมาจับไพ่ใบนี้ได้มาให้ทำบุญด้วยแสงสว่าง ให้ทำบุญด้วยการจุดเทียนบูชาเสริมดวงเนาะ ไพ่ใบแรก ไพ่เก้าดาบ เก้าดาบคิดมาก คิดเยอะ วิตกกังวล กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ไพ่ใบนี้คิดเองเออเอง มโนเอาเอง ไพ่ใบนี้ เครียดกลุ้ม เรื่องอะไรไม่รู้ยังมาไม่ถึงเลย กลัวไว้ก่อน กังวลไว้ก่อน ไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะเครียดหนัก ทุกข์หนัก บางคนถึงขั้นอาการแบบว่าต้องเป็นโรคประสาท หรือว่าต้องหายาคลายเครียดมากินนะไพ่ใบแรก ไพ่เก้าดาบ ใครจับได้ไพ่ใบนี้ควรจุดเทียน ไพ่ใบที่สอง ไพ่สองดาบ อึดอัดใจ ลังเลใจ เป็นคนจิตใจโลเลเอาแน่เอานอนไม่ได้ มืดมนหนทาง ไม่สามารถหาคำตอบให้กับตัวเองได้ ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ด้วยตนเอง ผ้าที่ปิดตาอยู่ทำให้คุณรู้สึกมืดบอด มีตัวเลือก มีช้อยส์ ลังเลใจไม่แน่ใจ ไพ่ใบที่สองคือไพ่สองดาบ ดังนั้นใครที่เจอผ้าปิดตาแบบนี้แล้วมีดาบสองดาบแบบนี้ แนะนำให้ทำบุญด้วยแสงสว่างหรือจุดเทียน อีกกรณีหนึ่งคือไพ่ใบนี้ ไพ่พระฤาษีถามว่าเป็นไพ่ดีไหม ดี ไพ่พระฤาษีหมายถึงสติปัญญา หมายถึงความนิ่งความสงบ หมายถึงคนที่รู้แจ้งเห็นจริงแล้วปรงได้ปรงตก หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คอยช่วยเหลือชี้แนวทาง เห็นในมือของฤาษีถือตะเกียงไหมคะ ตะเกียงหมายถึงแสงสว่าง จะเป็นแสงสว่างทางปัญญาก็ดี หรือจะเป็นแสงสว่างที่ คุณต้องทำบุญเสริมดวงให้มันดวงดียิ่งยิ่งขึ้นไป เติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ บำรุงค่าไฟก็ได้ ถวายเทียน ถวายหลอดไฟก็ได้ ทำบุญกับคนตาบอดก็ได้ หรือจะจุดเทียนบูชาดวงชะตาก็ได้ ไพ่พระฤาษีดีมากๆ อีกใบหนึ่ง ไพ่ฟ้าผ่าหอคอยถล่ม หรือไพ่ The Tower ไพ่ The Tower คือไพ่บ้านแตก คือไพ่การเปลี่ยนแปลง คือไพ่ความลับถูกเปิดเผย คือไพ่รู้แจ้งเห็นจริง คือไพ่ที่ว่าเบื้องบนกำหนดและขีดชะตามาให้คุณแล้วว่า สิ่งใดที่ไม่ใช่ต้องออกไปจากชีวิต ใครจับได้ไพ่ The Tower อยากจะรู้ความจริงหรือความลับที่รอคอยการถูกเปิดเผย ใครที่มีลับลมคมในกับคุณหรือปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณอยู่ จับได้ไพ่ใบนี้ความลับจะถูกเปิดเผย ดังนั้นจุดเทียนเพิ่มเติมเพิ่มในเรื่องของแสงสว่าง คุณจะได้เห็นความจริง และจะได้คิดและตัดสินใจได้ว่าควรจะเอายังไงต่อไป ไพ่อีกใบหนึ่ง ไพ่ใบนี้ก็ทุกอกทุกใจไม่แพ้เก้าดาบ นั่นก็คือไพ่แปดดาบ แปดดาบรู้สึกมืดแปดด้านมาก ปัญหาเยอะ อุปสรรคเยอะ ไม่รู้จะจัดการปัญหาชีวิตอย่างไร ถูกจับจ้อง ถูกจับผิด รู้สึกอึดอัด ถูกละเลย ไม่ได้รับความใส่ใจ ไม่ได้รับความสนใจ ใครที่มืดแปดด้าน ถูกพันธนาการ ทำอะไรก็สะดุดติดขัดไปหมด ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น คิดอะไรก็ไม่ออก หาทางออกไม่เจอ ไพ่แปดดาบ มันมีทั้งอุปสรรคที่เกิดจากปัจจัยภายนอก และอุปสรรคที่เกิดจากปัจจัยภายใน นั่นก็คือความคิดลบของคุณเอง หรือความกลัวความวิตกของคุณเอง ใครจับได้ไพ่แปดดาบ ควรทำบุญกับคนตาบอด ควรทำบุญด้วยแสงสว่าง และควรจุดเทียนค่ะ และไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของกอง ในบรรดาไพ่ยิปซีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด กอง เจ็ดสิบแปด ใบในหนึ่งกอง ไพ่เดอะซันคือไพ่ความหวัง ความศรัทธา ความเชื่อ ความเจริญรุ่งเรือง ความกระตือรือร้น การสร้างฐานะ สร้างทรัพย์สิน สร้างทรัพย์สมบัติได้ด้วยตนเอง ความหวังใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ แสงสว่างนะคะ ไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการพุ่งทะยาน ใครที่ดวงกำลังขึ้น ดวงกำลังดี จะต้องจุดเทียนเสริมดวงชะตา ทำบุญด้วยแสงสว่าง เพิ่มเติมเพราะจะทำให้คุณมีพลังในการขับเคลื่อน และพร้อมที่จะพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จ ความสุข ความมั่งคั่ง และในขณะเดียวกันไพ่เดอะซันหมายถึงคู่แท้ ใครจับได้ไพ่ใบนี้เตรียมตัวมีแฟนได้เลยนะจ๊ะ จะเป็นพ่อม่ายลูกติดก็ได้ จะเป็นแฟนเด็กกว่าก็ได้ หรือไพ่ที่บ่งบอกถึงความเป็นคู่แท้คือไพ่เดอะซันต้องจุดเทียน ส้มมะพยากรณ์ในนามส้มมะพามู ก็มีการทำพิธีจุดเทียนเช่นกัน รอบนี้ฤกษ์งามยามดีของเดือนกรกฎาคมคือวันที่ สิบแปด สิบแปด กรกฎาคมฤกษ์งามยามดี วันอธิบดี ได้ฤกษ์มหาเทวีฤกษ์ มหาเทวีฤกษ์หมายถึงฤกษ์ของความหรูหราฟุ้งเฟ้อและฟุ่มเฟือย เป็นฤกษ์ของนางพญา มีกินมีใช้ไม่มีวันหมด ใครอยากทำมาค้าขายจุดเทียนแดงประสบความสำเร็จขายดีออเดอร์ปัง ใครอยากมีโชคลาภอยากมีชีวิตที่หรูหรากินหรูอยู่สบาย จุดเทียนในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้เฮงเฮงปังปังแน่นอน เรื่องเงินจะสำเร็จสมหวังดังใจทุกประการ ลูกหนี้ที่ยืมเงินไปก็จะเอาเงินมาคืน เรื่องเงินเนี่ยครอบจักรวาลหมดนะ แล้วก็ทุกอย่างอยู่ในกำมือคุณด้วยอิทธิฤทธิ์ของเทียนแดง กับอีกประการหนึ่งฤกษ์นางพญา เป็นฤกษ์ของเมตตามหานิยม จุดเทียนแดงในฤกษ์มหาเทวีฤกษ์จะทำให้คุณมีเสน่ห์ เป็นที่รักของคนทั่วไป เป็นที่รักของเทวดา ใครพบใครเห็นอยากจะเมตตาเอ็นดูและช่วยเหลือเกื้อกูลนะ จุดเทียนแดงช่วยในหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเงินและเรื่องความรัก ใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของการเงินและเรื่องของความรักแนะนำให้จุด ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ปิดรับจองวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ตอนนี้เหลืออีกประมาณสัก สิบห้า ชุด ใครสนใจจองได้เลยนะคะ ทำพิธีโดยส้มมะพยากรณ์ จุดวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปิดรับจองวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สนใจจองได้ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ภาษาไทย ส้มมะพยากรณ์ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จุดให้ตัวเองก็ได้ จุดให้คนรักก็ได้ จุดให้คนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องได้ทั้งหมดนะ ด้วยรักและปรารถนาดีวันนี้ก็มาบอกกันแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สนใจจุดเทียนก็ทักมา หรือใครสนใจจะดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลก็ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านทุกๆคน พรุ่งนี้หวยออกใครอยากมีโชค จุดเทียนกันได้นะ เฮงเฮงปังปังทุกคน บุญรักษาเทวดาคุ้มครองด้วยรักจากส้มมะพยากรณ์ สวัสดีค่ะ